หนูคือดาว TikTok ใช่ไหมคะ ป้าเห็นหนูทุกวันเลยอ่ะ หนูมีคอนเทนต์อะไรแนะนำป้าบ้างไหมคะ ช่วงนี้ยอด follow ป้าแย่มากเลยยอดวิวป้าไม่มีเลยอ่ะลูก หนูขอ แนะนำป้าได้ไหมคะ เราต้องลงคลิปประมาณไหนคะเวลาเราลง TikTok อย่างเงี้ยค่ะ ต้องหัวเราะไหมคะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ ใช่นะคะ ขอบคุณนะคะยูจีแล้วเจอกันนะคะฮัลโหลบ๊ายบายก่อนค่ะ โอเค ขอบคุณจ้าไปแล้วจ้า
ทั้งหมดที่คุยมา
ยูจินค่ะ หนูคือดาว TikTok ใช่ไหมคะ ป้าเห็นหนูทุกวันเลยอ่ะ หนูมีคอนเทนต์อะไรแนะนำป้าบ้างไหมคะ ช่วงนี้ยอด follow ป้าแย่มากเลยยอดวิวป้าไม่มีเลยอ่ะลูก หนูขอ แนะนำป้าได้ไหมคะ เราต้องลงคลิปประมาณไหนคะเวลาเราลง TikTok อย่างเงี้ยค่ะ ต้องหัวเราะไหมคะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ ใช่นะคะ หนูคือดาว TikTok ใช่ไหมคะ ป้าเห็นหนูทุกวันเลยอ่ะ หนูมีคอนเทนต์อะไรแนะนำป้า